วันนี้เราจะพาทุกคนมากินร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ชื่อยาวที่สุดในประเทศไทยแล้ว และในโลกนี้และในจักรวาลนี้แล้ว ชื่อร้านว่าเทพเจ้าเพอร์ซิอุสตำนานก๋วยเตี๋ยวเรือแห่งลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียง และกษัตริย์แห่งอาณาจักรทั้งเจ็ด แค่พูดยังท้อเลยเหนื่อยมาก บอกเลยว่าเขาไม่ได้มีดีแค่ชื่อร้านนะทุกคน เพราะทางร้านเนี่ยเขามีก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรเผ็ดสูตรเด็ดของเขาด้วย ชื่อเมนูว่าเมดูซ่าพิโรธน้ำตกวากิวเผ็ดที่สุดในโลกอืมไปดูกันว่าเขาจะเผ็ดจริงๆไหมแล้วพวกเราจะกินกันไหวไหม ไปดูข้างในร้านกันเลย let's go ก็ร้านเขานะครับจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งนะครับ ถึงหนึ่งทุ่มนะครับ จะอยู่ย่านลาดพร้าวแหละนะแถวนี้เรียกลาดพร้าวเดี๋ยวคน แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นจะเป็นโซนด้านนอกครับ จะไม่ใช่ห้องแอร์นะครับ เป็นพัดลมนะครับเดี๋ยวเราจะไปนั่งข้างในกันครับบรรยากาศภายในร้านนะครับ อันนี้เป็นห้องแอร์ข้างในอ่าอันนี้คือประวัติของตำนานความรักในก๋วยเตี๋ยวเรือมานี่นะ ไปอ่านกันเอง <laughs> มีส่วนใหญ่ไม่เกี่ยวกับ ดอท เอ กับฮอนคืออะไรเนี่ย กูแปลกๆแล้ว แปลกๆแล้ว ที่เรามาทั้งหมดประวัติของชีวิตผมเอง คร่าวๆกูอ่านทำไมเนี่ยนั่นเป็นชีวิตของเจ้าของร้านนะครับ อันนี้เป็นรูปภรรยาเจ้าของร้านนะเขาก็เขียนว่าแปะไว้เฉยๆ <laughs> ก็โชว์แหละ <laughs> นี่วันนี้ก็พาคนมา challenge นะครับ นี่โมลูกหนึ่ง
และนี่คือลูกของเขา
อันนี้ลูก
ยังกลัวพ่ออยู่เลย
นี่มันเขาก็จะมีทั้งเนื้อและหมูนะครับ แต่วันนี้ที่จะมา challenge ก็คือร้านเขาไม่ได้ชื่อยาวเดียวนะ มี challenge ความเผ็ดด้วย นี่สั่งเผ็ดนรกให้โมเลย แต่โมโมไม่กินเนื้อนะครับ อันนี้ถ้าไอความความเผ็ดตรงเนี้ยครับ มันมีเผ็ดได้
ครับผม
กี่ระดับบ้างอะครับ
เออถ้าเป็นไม่ใช่ตัวตัวเนี้ยตัวที่ลูกค้าชี้อะค่ะจะเป็นเผ็ดที่สุดในโลกตัวเนี้ยจะเผ็ดมาก
ครับ แต่เราขอเป็นหมูได้ไหมครับพอดี
ไม่ไม่ได้ค่ะเนื่องจากว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัว
อ๋อไม่มีเหรอครับ
premium ที่แบบว่าไม่มีหมูของหมูสูงสุดแค่ตัว
อ๋อ
บี ห้า ค่ะก็คือคุโรบุตะรวมมิตร
อันนี้คือปรับความเผ็ดได้ใช่ไหมฮะ
อันนี้ปรับความเผ็ดไม่ได้ค่ะตัวนี้จะถ้าเป็นตัวใช่จะเผ็ดมากถ้าลูกค้าอยากปรับความเผ็ดแนะนำเป็น
จะเผ็ดอยู่แล้ว
เอ แปด เอ แปด ก็คือจะเหมือนกับ เอ เก้า แต่ว่าตัว เอ แปด อ่ะไม่ใช่พริก Carolina Reaper
ไม่ใช่หมายถึงว่าปรับให้มันเผ็ดเผ็ดยังไงสมมติแบบมันไม่เผ็ดได้พอไง
โอ้โหอันนี้เผ็ดเผ็ดเผ็ดสุดแล้ว
เอาเผ็ดเลยใช่ไหม โอเค ถ้าถ้างั้นหมูเราสั่งธรรมดาเผ็ดเปรี้ยวสามได้ใช่ไหมฮะ
สาม ได้ค่ะ
อ่ะถ้างั้น
ก็คือธรรมดามันจะเป็นศูนย์หนึ่งสองสามได้เลยใช่ค่ะ
อ๋อ อ่ะงั้นโม่สั่งสั่งหมูเผ็ดเวลสามก่อนแล้วกัน
โอเคค่ะ
ได้ครับ
ก็คือธรรมดาก็จะเป็นพริกพริกธรรมดาที่เผ็ดเวลสามใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นธรรมดาก็คือพริกพริกธรรมดา
แต่ถ้าเป็นเอ่อ
ตัวท่าน
Carolina Reaper ก็จะเป็นตัวนี้
ใช่ต้องเป็นเอ เก้า ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวเราจะสั่งเปรียบเทียบธรรมดาที่เผ็ดขั้นสามกับอันนี้เลย เมนูที่เป็นพริก Carolina Reaper ที่เผ็ดที่สุดในโลกอันนี้ อีกอันหนึ่งมันลองดูว่ามันต่างกันเยอะไหม แต่ให้โม่ลอง อันนี้เดี๋ยววันนี้เลี้ยงไง แต่ว่าจะค่าค่าโรงพยาบาลโม่ออกเองนะ เดี๋ยวขออัปเดตเรื่องพริกหน่อยครับ ตอนนี้นะครับ Guinness Book นะครับ รับรองแล้วว่า Pepper X นะครับ ขึ้นแท่นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกเลยนะครับ เมื่อวันที่ สิบหก ตุลา สองห้าหกหก นะครับ ก็คือเจ้าเก่าที่เผ็ดสุดในโลกนะครับ ก็คือสายพันธุ์ Carolina Reaper นะครับ Carolina Reaper เนี่ยจะมีความเผ็ดอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสี่ ล้าน Scoville นะครับ แต่พริกตัวนี้นะครับ Pepper X นะครับ มีความเผ็ดอยู่ที่ สองจุดหกเก้าสาม ล้าน Scoville นะครับ มากกว่า สอง เท่าเลยนะครับ ก็มาอัปเดตให้คนที่ยังไม่รู้นะครับ อันนี้ปกติมีคนกินเผ็ดอย่างนี้แล้วเขาแบบไหวแบบกินหมดอย่างนี้มีไหมฮะ
มีที่ทานหมดเลยเฉพาะที่
ที่มาถ่ายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เออพี่พี่มาวิน
ใช่ค่ะ
นี่ไงจานเล็ก
ไหนดูดิ
นี่ไง
เหมือนพวกก๋วยเตี๋ยวตอนเช้าอะ
ลองไหม ลองดูอยากรู้ขนาดจานนะสิบเก้าบาท แล้วโมคิดว่าวันนี้ไหวไหม
เหงื่อออกได้ก็เก่งแล้วดีกว่า
เฉยๆเหรอ เฮ้ยเฮียกูอยากชอบ เดี๋ยวทุกคนจำไว้นะ โมกว่าทำให้โมเหงื่อออกได้ก็เก่งแล้ว เดี๋ยวกูรอกูรอดูเลย ราคาเขาก็หลากหลายนะ เพราะแต่ก่อนที่ผมเห็นคนอื่นเขารีวิวอ่ะเหมือนยังไม่มีชามเล็กนะครับ อันนี้ชามเล็กมี สิบเก้า บาท น่าจะมีเพิ่มเข้ามา ราคาจริงก็ปกตินะ ผมมองว่าเพราะว่าอย่างนึงเนี่ยเขามีต้นต้นทุนอยู่นะครับ ราคามันก็จะพุ่งไปแบบเริ่มต้น เก้าสิบ บาท ชามใหญ่นะ ถ้าเป็นหมูเนี่ยเริ่มต้น เจ็ดสิบเก้า บาท แต่ก็ผมว่าผมว่าก็น่าจะชามใหญ่อยู่นะ ไออิงอ่านว่าเลยว่าตอนแรกอะเทพเจ้าเพอร์ซีอูที่ซูซีอุย แต่ผมชอบตรงแก้วนี้นะ มันมันเย็นมากเลย มันเย็นยันยันหูเลยอะแต่ว่าที่จอดรถอะมันจะค่อนข้างจำกัดแต่ทุกคนมันจะจอดข้างๆร้านเลยครับ ถ้าสมมติไม่มีจริงๆ ถ้าเต็มก็ต้องไปหาที่จอดในในซอยเอานะฮะ อันนี้นะครับจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับ นี่เส้นใหญ่นะ น่ากินอยู่นะ อันนี้คือเผ็ดระดับหนึ่งนะฮะ ถ้าถ้าระดับศูนย์คือไม่เผ็ดเลยนะครับ นี่เนื้อตุ๋นเขามาเป็นอย่างนี้นะ ใหญ่อยู่นะทุกคน อ่า นี่เป็นเส้นใหญ่ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น เออ เส้นหมี่เนื้ออะไรสักอย่างนี่แหละ นี่มันเป็นแผ่นอย่างนี้เลย นี่เหลือเทียมเจียว
โอ้กระเจียวเทียม
เทียมเจียว โอ้โหขนลุกเลย นี่แล้วก็จะมีพวกเนื้อตุ๋นด้วยนะครับ อ่า น่ากินอยู่นะ แล้วนี่ของโม่เผ็ดระดับสาม กินแบบว่าไม่ใส่ผักอะไรเลย เป็นหมู เส้นเล็ก นี่พริกงี้นะทุกคน แค่เห็นก็แสบตูดแล้วอะอันนี้เป็นท็อปปิ้งที่เราสั่งมา อันนี้หมูตุ๋นลิ้นวัวนะครับ อันนี้ของไคโตะนะครับ จานเล็ก สิบเก้า บาท ก็โอเคนะ นี่ ขอถ่าย insert หน่อยวะ ชามใหญ่มากนะคนจริงแล้วอะคือดูไปในกล้องเหมือนไม่ใหญ่นะ ครับ เนี่ย ดูมือเลย ใหญ่อยู่นะ นี่ นี่ชามปกติ นี่ชามปกตินะ อันนี้ นี่ใหญ่นะ นี่เดี๋ยวให้ดูความเผ็ดของพริกนี่เขาเป็นพริกอะไร Carolina Reaper ป่ะ พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกนะ ในโม่สั่งแบบเป็นเส้นเล็กนะครับ นี่เป็นเนื้อ หูแค่กลิ่นพริกก็ฉุนจมูกแล้วอะมันเป็นพริก มีพริกแห้งคั่วด้วยทุกคน กลิ่นมันตีมากแต่มันกลิ่นมันหอมมากเลยนะ นี่เป็นลูกชิ้นทอด ชิ้นปลาระเบิดที่เราสั่งมานะฮะ
มันอร่อยนะแต่ว่าอันนี้แค่สามใช่ไหม
เออ คือธรรมดา อันนี้คือนิดเลยใช่ไหม
ไม่เห็นเลย
นี่ นี่ของแท้ดูใส่พริกเพิ่มดิ เนี่ย ของจริงว่ะแต่มีความรู้สึกเผ็ดอยู่ใช่ไหม คือคือคือไม่คือมึงไม่ใช่แบบว่าพวกพวกมนุษย์พริกที่เขาแบบว่าไม่ไม่ไม่มีต่อมรับรสความรู้สึกเผ็ดนี้ใช่ไหม
หมายถึงอันเนี้ยเหรอ นี่ผมรู้สึกเผ็ดผม
เพราะว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าความเผ็ดเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เป็นรสชาตินะ
มันเป็นความเจ็บ
ใช่ปะรสชาติจะมีแค่เปรี้ยวหวานเค็มถูกไหม
อืม อืมใช่
แต่เผ็ดเนี่ยจะเป็นความเจ็บปวดของความเจ็บแสบใช่ไหมความรู้สึกอ่า
ใช่ โอ้โหทำการบ้านมาดีนะเนี่ย
เออทำดี
กับการเรียนตั้งใจอย่างนี้ไหมพี่
เอ้ยไม่ตั้งใจเลย <laughs> คือบางคนอาจจะเห็นที่เขาออกรายการนะครับที่เขากินเผ็ดเอาพริกมาลูบหน้าอาบน้ำด้วยพริกอ่ะคืออันนั้นอ่ะคือใช่คือคุณหมอก็เคยวินิจฉัยว่าคนคนนั้นคือเขาไม่ไม่มีต่อมรับความรู้สึกอันนั้นเว้ยของความเผ็ดตรงนั้นเว้ยอันนี้โม่ใส่พริกเพิ่มเลยนะแต่ก็ยังเผ็ดขึ้นไหม
ใช่เหรอ
จริงเหรออันนี้อันนี้อันอันอันนี้ผมลองชิมนะแบบจริงๆเลยนะ
ลองชิมไหม
อยากรู้ว่ามัน acting หรือเปล่า
ใส่ไป สี่ช้อนมั้ง
อันนี้ธรรมดาที่โม่ปรุงพริกเพิ่มนะ อืมเผ็ดขึ้นแต่ว่ากินได้ผมกินได้
อืมใช่ไหม
แต่กลิ่นพริกเนี่ยจะมีขมปลายนะแต่คือจะเริ่มเผ็ดเผ็ดมันจะเริ่มขมแล้ว ถ้าถ้าเริ่มขมเนี่ยคือมันจะเริ่มเผ็ดแล้ว เพราะความเผ็ดธรรมดามันจะไม่ค่อยขมใช่แต่ถ้าถ้าถ้ามี
ใช่มันจะมันจะมีรสชาติอยู่
ถ้าเริ่มมีขมมาเนี่ยมันจะเริ่มแบบเผ็ดแล้วเพราะเผ็ดมากๆมันจะกินไม่อร่อยแล้วเนี้ยแต่ผมกินได้แต่ซดไปคำแรกคือแสบแสบคอแต่ถ้ากินอย่างอื่นเข้าไปด้วย ก็คือ ห้ามห้ามหยุดกินนะผมอ่ะก็คือถ้ากินน้ำคือจบจบเลย คือคลิปนี้วันนี้ผมจบเลย ใครคลิปนี้ก็เรียกรถไอ้นี่ไปรอเลยนะ ambulance ไปแล้วหนึ่งคำ
อือหือ
ตีปะ คือคือเคยเจออย่างนี้มาไหมไม่ไม่เคยเจอกลิ่นอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เคย ไม่เคยเจอกลิ่นอย่างนี้นะ
เอาละว่ามีลุ้นละ
อันนี้ยังโอ้โหอันนี้มีลุ้นจริง
มีลุ้นละมีลุ้นก็เพราะทะลุแหละ
โอ้โหชิว
จริงเหรอเอ้ยค้นก่อนเดี๋ยวค้นก่อนค้นก่อน
อืม
ไอ้เหี้ยมันใช้คำว่าชิลเลยเหรอวะ
ไม่ถึงกับกินไม่ได้
อ่ะลองกิน
อันเนี้ยอันนี้คือแบบรู้สึก
เออ
อันเนี้ยสำหรับผมเรียกว่าเผ็ด
เผ็ดละแต่เหงื่อเหงื่อไหลเริ่มไหลละ
อ่า สำหรับผมเรียกว่าเผ็ดเหงื่ออะไร
อ๋อร้อน
พี่ตูนร้อนไหม
ร้อน ร้อน
เขาไม่เปิดแอร์วะ
ร้อน เออที่นี่เขาเปิดแอร์นะแต่ว่าอาจจะเบาไปนิดนึง
กูก็นึกว่าแบบเออ
อากาศร้อนแต่แรกแล้วอ่ะเดี๋ยวโมลองกินคำหนึ่งว่าพร้อมแบบว่าพร้อมพร้อมไม่พริกแห้งนะสักคำแล้วก็ซดน้ำสักคำนึง
แต่เนี้ยน้ำมันน้ำข้นเลยนะมันข้นไปด้วยพริกเนี่ยอืม
ข้นคากเลยนะ แบบข้นพริกกันนะทุกคนเนี่ย
ใช่ข้นแบบ
อ่ะ
ใช้ได้เลยอ่ะ
ไป
อืมอันนี้อร่อยกว่านี้
จริงเหรอ
อร่อยเลย
โมบอกว่ามันก็มันก็เผ็ดนะแต่กินได้แต่คือความอร่อยคือเขาก็ไม่ได้เผ็ดแบบว่าเผ็ดฟุ่มเฟือยก็คือเผ็ดไม่ได้ว่าเผ็ดแบบเผ็ดเรื่อยเปื่อยอ่ะเผ็ดไปเรื่อยมันก็คือมีความอร่อยด้วยเออแล้วเนื้อเป็นไงปกติไม่ค่อยกินเนื้อใช่ไหมเออเราเออลองชิมเนื้อดิ
ปกติผมไม่กินเนื้อเดี๋ยวเดี๋ยวลองกิน
อันนี้เป็นเนื้อวากิวใช่ไหม โอเคใช่ป่ะ
ลอง
ก็คือไม่กินเลยโอเคในแล้วผมผมอยากลองซดนะผมขอลองซดสักคำหนึ่งนะอ่าผมโม้ได้ดูความข้นคลั่กของมันดิเนี่ย เนี่ย อันนี้คือเผ็ดสุดในร้านนะคือมันเพิ่มเติมไม่ได้เลยนะผมจะลองอย่างนี้นะ แต่กลิ่นแรกคือกลิ่นพริกมันแบบเหมือนเผาๆมาไม่ไหม้มา
พริกกลิ่นพริกทอดไง
มัน ขมอ่ะ คือเม็ดพริกอ่ะหมายความว่าเม็ดพริกป่ะมันคือเม็ดพริกอ่ะแต่ถามว่ากินได้กินได้แต่ว่าหลังจากนั้นไม่รู้เป็นไงนะไอ้ไม่ไหว เผ็ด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 เลย
อันนี้เขาบอก
คนปกติทั่วไปคือเผ็ดเลย
มันเป็นพริกอะไรนะ
Carolina Reaper คือพริกเผ็ดที่สุดในโลกอ่ะ
จริงอ่ะ
คือเขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่า หน่วยวัดความเผ็ดพริกก็จะเรียกว่า Scoville หรือสักอย่างอ่ะอันนี้น่าจะ
สกอร์ฟิล
เออไม่ใช่ Scoville เลย
แหกคุก
ไม่ใช่ <laughs> เชี่ยอะไรเนี่ย ใส่ใส่พริกเพิ่มได้ไหม จริงเหรอ
ได้
กินได้ใช่ไหม
อืม
อ่ะลอง challenge เนี่ยพริกเพิ่มหน่อย นี่ใส่พริกอันนี้คือไม่ได้พริกป่นธรรมดาทุกคนคือพริกแห้งที่ร้านเขาไว้นี่นะ
อืม
คือเผ็ดนะอันเนี้ย โมใส่ไปอีกสองช้อน กูซดน้ำนี่เดี๋ยวกูแสบคอเลยเนี่ย ตรงๆเลยแสบคอเลยเดี๋ยวเรามาสรุปกันตอนท้ายทีนะว่ารสชาติความเผ็ดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับโดยรวม ให้โมกินไปก่อนเดี๋ยวโมมาแอบห่อกลับบ้านแล้วทุกคนตอนหลังกล้องเสร็จปุ๊บเงี้ย <laughs> อันนี้เนื้อที่โมให้มานะ เอ โฟร์ อืม เนื้อหอมมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่มีกลิ่นเนื้อแต่มันหอมอ่ะแล้วเขาแล่บางแบบว่าสุกกำลังดีอ่ะ
ใช่ ผมกินได้อ่ะ
อืมอืม อืมอืมเนื้อดีเนื้อดีแต่ความเผ็ดก็เผ็ดเอาเรื่องอยู่ครับแต่ว่าผมว่า กินหมดได้นะแต่ถ้าคนธรรมดาก็อาจจะไม่คุ้มอ่ะ ถ้ากินแบบนั้นพอรู้เออทรมานตัวเองเกินนอกจากถ้าใครถ้าใครแบบว่าชอบกินเผ็ดมา
ทรมานตัวเองเออ
challenge ได้นะแต่คือต้องเป็นคนชอบกินเผ็ดนะอย่างผมเนี่ยผมกินเป็นคนปกติที่กินกลางๆแต่อย่างโม่อะมันเป็นคนชอบกินเผ็ดเออมันกินกินเผ็ดทุกมื้ออ่ะก็คืออย่างกะเพรามาอย่างเงี้ยมันก็ต้องเอาพริกใส่เพิ่มอ่ะเอออะไรประมาณอย่างนั้นอ่ะพริกเม็ดใส่เพิ่มอะไรอย่างนั้นอ่ะลอง
ผมกินทุกมื้ออยู่แล้วไง
challenge นะผมว่ามันท้าทายดีนะเพราะว่ามันเป็นพริกของต่างประเทศอะทุกคนคนนั้นทุกคนน่ารู้จักก็แหละนี่โมไม่ได้เผ็ดนะเพราะว่า อากาศมันร้อนทุกคนเขาเปิดแอร์มันเบาแล้วพัดลมเขาไม่ได้เปิดด้วยเรื่องปริมาณนะคือให้เยอะเลย
เออจริง
คือชามเนี้ยมันสี่ร้อยกว่าบาทจริงใช่ป่ะสี่หรือห้าร้อยอ่ะแต่ว่าสิ่งที่ได้คือเนื้อเต็มๆก็คือชามมันใหญ่นะก็คือใครอยากไปทำ challenge เงี้ยก็ได้คือหรือว่าเขาจะมีค่าพริกของเขานะไม่ได้พริกบ้านเรานะเออนี่เนื้อกินไปตั้งเยอะเหลือเยอะเลยเหรอ
อืม
อันนี้เป็นเผ็ดเวลสองนะครับทุกคนที่ผมมากินก็คือเผ็ดธรรมดาเวลสองนะ
โคตรเยอะเลย
โอ้ย น้ำซุปเขาหอมมากทุกคนมันหอมกลิ่นไม่ไหม้แบบ กลิ่นไหม้กับกลิ่นเซียของกระทะกับพริกปะ
ผมว่าผมว่าเขา burn
เออเหมือน burn กับพริกกันนะพริกแบบ burn พริกมันหอมหอมเหมือนกันอ่ะ อืม
ผมเริ่มเจอปัญหาแล้ว
เส้นดีครับ เป็นเนื้อตุ๋นนะครับ อยู่ที่ร้านน่าจะเปื่อยอยู่นะ อืม ไม่ได้อวยนะ เปื่อยเลย คือเจอเจอเนื้อตุ๋นบางร้านที่เป็นก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยใช้คำว่าก้อนนะมันก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ย คือบางครั้งมันไม่เปื่อยเว้ยทุกคนแล้วพอมากินมันมันแข็ง มันคืออารมณ์แบบเนี้ยเปื่อยคือคำว่าเปื่อยจริงๆ ก้อนนี้เป็นเอ็นครับ น่ากินนะ เอ็นเขาดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันว่ามันนุ่มอ่ะ อือแทบจะละลายไม่ต้องเคี้ยวคือลิ้นดูเพดานหายเลย นี่น่าเป็นลิ้นวัว
อืม
นี่ลิ้นวัว หืม นุ่มนุ่มมากเลยคนคือทางร้านที่เขาเขานุ่มหมดเลยอ่ะ เออเขาทำดีว่ะ ถ้าพูดถึงนอกจากความเผ็ดนะอร่อย แต่ถ้าใครไม่กินเผ็ดผมแนะนำว่าระดับหนึ่งก็พอแล้วเพราะสองก็เริ่มมีความเผ็ดแล้ว ตรงที่เรานั่งมุมเนี่ยครับพอดีมีโซฟาไงแต่แอร์มันเสียเขาพานั่งตรงกลางแล้วเราเราเราไม่รู้ อันนี้ก็จริงร้านก็แอร์ไม่ร้อนนะแต่วันนี้มันอุบิเหตุ
นี่ครับ
ปัญหาเรื่องแอร์นิดหน่อยเดี๋ยวแต่โดยรวมโอเคนะ ลูกชิ้นก็อร่อยลูกชิ้นปลาระเบิดก็อร่อยยังไงวันนี้โดยรวม
อร่อยอร่อย
ถ้าแบบเต็มเต็มห้าหือช่องเราจะใช้เขาชาวคำว่าหือ แบบพออร่อยแล้วหืมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
เออ เออเออ ให้กี่หือเออความอร่อยเอออืมในเอาแบบในในบรรดาก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยความอร่อย
กี่หือเหรอ แค่สี่หือว่ะ
สี่หืออะสี่หือก็ถือว่าเยอะนะ
สี่หือ อืมสี่หือ
แล้วความเผ็ดอะ
ผมเคยเจอเผ็ดกว่านี้
จริงเหรอ
แบบผมกินไม่ได้
โมถือว่าเผ็ดไหมถือว่าเผ็ด
อันนี้เรียกว่าเผ็ดได้
เผ็ดแต่คือกินได้
อืม
ก็คือถ้าสมมติอันไหนที่เผ็ดจริงๆก็คือโมจะไม่กินน้ำเลย
ใช่
คือว่าถ้าถ้าไหนที่คือไม่กินน้ำด้วยคือยังพอกินยังพอยังพอกินได้ก็ไม่เผ็ดมากอืม
ผมไม่กินน้ำเลย เพราะว่ากินน้ำมัน ยิ่งกินยิ่งเผ็ดอ่ะยิ่งน้ำเย็นยิ่งเผ็ดยิ่งเป็นโค้กยิ่งเผ็ด
อ๋อ อ่า อืม
เนี่ยถ้าผมสั่งโค้กแล้วกินแปลว่า
ก็คือว่าพอกินได้อะไม่ถึงกับเผ็ดขนาดแบบกินไม่ได้
อืม
ถ้าผมกินแบบของไอ้ของไอ้โม่นะคือเผ็ดเผ็ดเลยเผ็ดแสบคอคนปกติกินเนี่ยคนแบบว่าไม่ชอบกินพริกเป็นประจำชีวิตประจำวันอ่ะ พอไอ้โม่ต้องบอกก่อนว่ามันกับกระเพาะทะลุมาหลายรอบแล้ว เอาจริงๆดิมันไปหาหมอมาคือหมอด่าไปหลายรอบแล้วคือมันกินชอบกินเผ็ดจนกระเพาะทะลุอ่ะ
จริงจริงพี่ จริง
อันนี้อย่าเลียนแบบนะเป็นความชอบส่วนตัวนะเพราะแค่เราบางครั้งมันกรดไหลย้อนแบบแสบท้องแล้วก็ทรมานแล้วแต่นี่แม่งกระเพาะทะลุอาการเป็นยังไงบ้างเริ่มแรกอ่ะ
อยู่ดีอ้วกเป็นเลือดท่วมแท็กซี่เลย
อ่า อ้วกเป็นเลือดอะนะ
อืม
เหมือนเป็นน้ำย่อยเป็นเลือด
เป็นเลือด
อันนี้คือเป็นอาการเขาเรียกว่ากระเพาะทะลุ
ใช่ช็อกเพราะเสียเลือดมากเขาก็ถาม กินเหล้าไหมกินเผ็ดไหม
อ๋อเพราะว่าเอาต้องพูดอย่างนี้ว่าเหล้ามันเป็นแอลกอฮอล์มันก็มันก็กัดกระเพาะอยู่แล้วใช่ไหมแล้วแล้วพริกก็เป็นกรดมันมีความเป็นกรดเยอะ
ใช่ใช่ ใช่ แล้วผมซัดทั้งคู่เลยตอนนั้น
อ๋อมันก็เลยแบบหนักเลยก็คือรัวเลย
หนักเลยใช่รัวเลย
เออนี้ไม่ดีอย่าไปทำตามนะน้องถึงว่ากินเหล้าไม่ดีนะอย่าไปทำตามไอ้คนนี้นะคนนี้ไม่ดี
เฮ้ยแต่ตั้งแต่นั้นผมก็ไม่กินเหล้าเลยนะ
ใช่ไหม
อืม
คือเอียนเลย
กินเบียร์อย่างเดียวเลย
อ๋อเออดีเจริญนะไอ้เหี้ย
อ๋อเออดีเจริญได้
<laughs> เอามึงเจริญเจริญ <laughs> อันนี้นะครับเบียร์เสร็จเช็คบิลมานะครับก็เลขสวยมากนะทุกคน หนึ่งสองสามสี่ นี่จริงดูดิ ไปซื้อหวยได้นะก็จริงๆราคาโอเคนะผมว่าเพราะว่าด้วยวัตถุดิบเขา <coughs> ความสะอาดความอร่อยสถานที่ที่ราคามันโดดจริงก็คือมีไอ้ที่เผ็ดนะเนี่ยครับไอ้ challenge ไอ้ห้าร้อยบาทเนี่ยแหละแต่คุ้มนะจานคือแบบดูเด็กเกลี้ยง เกลี้ยงเลย คลิปนี้ผมจะเอาไปอยู่ใน playlist เทส ของนะครับ พาโมมา test ความเผ็ดนะครับสำหรับผมความอร่อยนะเอาไปแบบสี่เกือบเต็มห้าหือเลยสี่ครึ่งได้เลยเพราะว่าผมชอบแบบมันมันความก๋วยเตี๋ยวเรือมันต้องมีความนัวเขาเรียกว่าความเข้มข้นเข้มข้นแล้วมันไม่เลี่ยนใช่ปะจานก็ไม่เล็กนะ
เนื้อดีจริงเนื้อ
เออแต่
เนื้อเนื้อสุดยอด
แต่โม่บอกว่าเนื้อดีแต่คือว่านานๆใครมากินทีก็โอเคนะ ผมว่าราคาเก้าสิบบาทอย่างเงี้ยหมูใช่ปะเนื้อก็ประมาณร้อยต้น
ผมไม่กินเนื้อแต่ผมซับเนื้อ
ๆเออ ใครคนไม่กินเนื้อชอบบอกว่าบอกว่าดีเลยแค่นั้นแหละตูสุดคูซิกดูทูดปูนนะครับ ก็ขอตัวลาก่อนแล้วก็อย่างจริงๆที่ผมชอบร้านนี้นะคือชื่อมันยาวเหมือนช่องนี้ไง <laughs> แต่ผมว่าช่องผมชื่อยาวแล้วเจอร้านนี้ผมยอมเลยเหมือนน่าเป็นแบบศิษย์น้องนะฮะถ้าใครชอบให้เราอยากไปลอง challenge หรือลองทำอะไรนะครับก็ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ สวัสดีไก่ปูบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องบ๊ายบาย